สวัสดีค่ะ แม่น้องนะคะ แม่น้องกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปผ่าตัดมดลูกใช้แพ็กเกจไป 4 วัน 3 คืนนะคะ แอดมิดคืน 25 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 31 มีนาค่ะ เราผ่าตัดมาแล้ว 5 วันนะคะ แม่น้องตัดมดลูกออกทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งปากมดลูกด้วยค่ะ ขนาดแผลเนี่ยครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าตอนคลอดน้องการนะคะ เนื้องอกที่อยู่ในมดลูกเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะคะ พอดีไม่สามารถเอารูปออกมาให้ดูได้นะคะ น้ำหนักที่ตัดออกมาเนี่ยได้ประมาณ 430 กรัมค่ะ ก็เกือบครึ่งโลเลยนะคะ ที่อยู่กับร่างกายเรามาหลายปีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ หลังจากที่เราตัดมดลูกออกไป ถามว่าร่างกายพักฟื้นดีขึ้นไหมยังค่ะ จะบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดนะคะ เรื่องการผ่าตัดคือการลุกขึ้นนั่งครั้งแรกนะคะ หลังจากผ่าตัดก็คือแม่น้องผ่าตัดวันที่ 26 นะคะ ผ่าตัดตอน 11 โมงเช้านะคะ ตอน 9 โมงคุณหมอก็มาทำความสะอาดร่างกายให้นะคะ 10 โมงเข็นเข้าห้องผ่าตัด เพื่อไปเตรียมตัวรอผ่าตัดนะคะ 11 โมงเข็นเข้าห้องรมยาค่ะ แม่น้องใช้วิธีการรมยานะคะ เพราะว่าคุณหมอแจ้งว่าให้คุณหมอวิสัญญีเป็นคนประเมินสถานการณ์นะคะ ว่าจะใช้บล็อกหลังหรือว่าจะรมยาค่ะ สรุปเรารมยานะคะ แล้วก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลยค่ะ รู้แต่ว่าเข็นแม่น้องออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยตอนบ่ายสองนะคะ แล้วก็วันนั้นแม่น้องก็จำอะไรไม่ได้เลย ได้ยินคุณหมอบอกว่าคนไข้เมายานะคะ ก็จะไม่รู้อีกเลย ก็จะมาฟื้นอีกทีก็คือวันเช้าวันที่ 27 นะคะ หลังจากผ่าตัดไปได้ 1 วัน แผลเจ็บค่ะนะคะ แล้วก็วันที่ 27 เนี่ย แม่น้องจะต้องลุกแล้วค่ะนะคะ คุณหมอมาเยี่ยมแล้วคุณหมอก็บอกว่าต้องพยายามลุกนะคะ ถ้าไม่ลุกเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา เพราะว่าจะทำให้มันยึดนะคะ คนที่เคยผ่าคลอดมาก่อนจะรู้เลยว่าการที่ลุกครั้งแรกหลังจากถูกผ่าท้องไปมันเป็นยังไง มันทรมานมากนะคะ จะลุกขึ้นได้ลุกแล้วต้องพยายามเดินค่ะ แม่น้องเดินเป็นกุ้งเลยนะคะ ตัวงอมากเลยนะ ก็มาออกจากโรงพยาบาลวันที่เกิดแผ่นดินไหวค่ะ ถึงบ้านได้ประมาณสัก 10 กว่านาทีนะคะ ก็เกิดแผ่นดินไหว พอดีแม่น้องนอนอยู่บนโซฟา แผ่นดินไหวแม่น้องลุกไม่ได้ค่ะ เพราะว่านอนบนโซฟาแล้วลุกไม่ได้ ก็นอนยาวเลยนะคะ จนแผ่นดินไหวเลิกนะคะ หรือสงบลงแล้วนะ วันนี้นะคะ วันที่ 31 มีนาเป็นวันที่ 5 หลังแผลผ่าตัดก็ยังยอมรับว่าเจ็บและทรมานมาก เพราะว่าแค่ลุกจากที่นั่ง ลุกยืน นั่ง หรือลุกจากเตียงก็ลำบากมากแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ ห้ามขับรถประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะคะ ห้ามยกของหนัก แล้วก็เดินได้ค่ะ ก็เดินเบาๆ แล้วก็พยายามจับท้องไว้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมีนัดกับคุณหมออีก1ครั้งนะคะ ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ ตัวเนื้องอกที่เราตัดออกมาเนี่ย มีเนื้อร้ายที่ต้องกังวลหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกท่านและกำลังใจนะคะ ที่ยังคงติดตามนะคะ แล้วก็คอยดูคลิปของเราอยู่นะคะ ยังไงขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะพยายามกลับมาอัพคลิปได้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ